สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ก็ ถ้าเพื่อนเก่านะคะ ก็ทราบแล้วนะว่าแม่นกทำงานอะไรในญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเพื่อนใหม่ก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าแม่นกทำงานอะไรนะคะ แม่นกทำงานที่ญี่ปุ่นนะคะทำงานในร้านอาหารเป็นแผนก reception นะคะ แผนกต้อนรับแล้วก็ แคชเชียร์คิดเงินแล้วก็แผนกต้อนรับลูกค้านะคะ ก็วันนี้ก็มีเหตุการณ์ ประสบการณ์ล้วนๆนะคะ ก็คือตอนที่เช็คบิลน่ะ ที่ลูกค้าต้องเดินมาคิดเงินที่แคชเชียร์เองนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะ ก็อย่างเมืองไทยก็ต้อง เด็กเสิร์ฟต้องไปเก็บเงินที่โต๊ะใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นน่ะต้องเดินมา จ่ายที่แคชเชียร์เนาะ ไม่รู้ประเทศอื่นหรือไม่รู้ว่าประเทศอื่นเป็นยังไงก็เล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ก็ วันนี้นะคะตอน ก็มีชาวอเมริกันนะแม่นกก็ไม่รู้เป็นฝรั่งแหละ ก็มาคิดเงินแล้วเขาก็ มาคิดเงินแล้วเขาก็ให้ทิปแล้วค่อยให้ทิปแล้วก็ รุ่นพี่ก็ยืนอยู่ข้างๆนั่นแหละเวลาเราคิดเงินน่ะก็รุ่นพี่ก็จะดูเราอยู่เพราะว่าเพิ่งหัดทำแคชเชียร์ใช่ไหมก็ต้องยืนอยู่คู่กันถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ รุ่นพี่เขาก็จะคอยสอนคอยบอกใช่ไหมลูกค้าฝรั่งคนนั้นน่ะ ไม่ได้บอกว่าประเทศไหนนะก็คือเขาให้ทิปมา คือให้ทิปมาแล้วรุ่นพี่เขาก็บอกว่า ไม่ได้นะ มันคือธรรมเนียมของญี่ปุ่นน่ะก็คือไม่ให้ทิปไม่ให้มีทิปก็คือ เขาก็พอเขาให้ทิปปุ๊บเขาก็เดินขึ้นไป เขาก็เดินลงไปที่จอดรถ แม่นกก็เลยถามรุ่นพี่ว่าทำยังไงดีกับทิปนี้คะเอาไปคืนเขาเลยนะอะไรเงี้ยเอาไปคืนเขาเลยเพราะว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นน่ะมันไม่มีการให้ทิป ก็เลยบอกว่าก็เลยคุยกันกับ มันก็เลยคุยกับแม่นกก็เลยคุยกับ รุ่นพี่นะรุ่นพี่เขาบอกว่าอ้าวทำไมอะเขาบอกว่า มันเป็นการที่แบบว่า เสียมารยาทมากๆเกี่ยวกับการให้ทิปในญี่ปุ่นมากๆเขาบอกว่า มันเป็นการเสียมารยาทมากๆอะนะคะก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวหรือว่ามี plan ที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะก็ถ้าไปร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะก็อย่าหลงไปให้ทิปพนักงานเสิร์ฟของเขาเด็ดขาดพนักงานเสิร์ฟหรือว่า อย่าให้ ทิปเด็ดขาดนะคะคือมันจะเป็นการที่เสียมารยาท มากๆนะคะ คลิปนี้ก็คุยกันก่อนนอนสระผมแล้วก็เลยขึ้นมาคุยแล้วก็ เหมือนเดิมเพิ่ม ทำงานเหมือนเดิมนะคะ หน้าสดอีกแล้ว หน้าสดมากๆ ทาครีมแล้วก็ล้างหน้าค่ะครีมแล้ว เนาะก็ไม่นอกเรื่องแล้วนะคะแม่นกก็มาเจอกันแป๊บเดียวเนาะ ก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำไม ทำไมเขา ไม่ ทำไมคนญี่ปุ่นเขาไม่มีทิปเพราะอะไรเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาใช่ไหมทิปคืออะไรคือทิปอะแขกเขาลูกค้าเขาให้ใช่ไหมให้แล้วคือเราต้องบริการเขาอย่างดีใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นน่ะเขาคิดว่าเขามีหน้าที่ทำงานบริการต้องดูแลลูกค้าดีอยู่แล้ว ไม่ต้องให้ทิปถ้าคือให้ทิปคือการดูถูกกันหยาบคายมากๆว่าเราดูแลเขาไม่ดีนะคะมันจะเป็นการหยาบคายอย่างมากเลยนะคะก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีโอกาสขึ้นมาญี่ปุ่นนะคะก็ อย่าให้ทิป นะคะถึงแม้ว่าเขาจะทำงานบริการ ดีขนาดไหนกับเราบริการเราดีขนาดไหนก็อย่าไปให้ทิปนะคะแม่นกก็มาเจอกันแป๊บเดียวนะคะแม่นกก็เจอกันเจอเรื่องที่แบบว่า ไม่ได้เขียนโครงสคริปต์อะไรก็คือว่าเราเจออะไรมาแล้วก็ มาเล่าสู่กันฟังอะนะคะว่าญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะก็คือช่องของแม่นกคือวัฒนธรรมที่แปลกและแตกต่างอะนะคะคือวัฒนธรรมของไทยวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะคะ ที่แปลกและแตกต่างก็ไม่ใช่ว่าตรงนั้นดีประเทศนี้ดีประเทศนี้ไม่ดีนะคะก็คือเล่าสู่กันฟังอะนะคะส่วนคลิปนี้แม่นกก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้แม่นกญี่ปุ่นนะคะ เพื่อ จะได้ ฟังเรื่องญี่ปุ่นญี่ปุ่นจากช่องแม่นกเรื่อยๆก่อนใครเลยนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะคิดถึงทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะยังชุดนอนแล้วก็ยังสระผมหน้าสดเหมือนเดิมนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมจนจบนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายมาตาเน